แนะนำวิธีการใช้งาน สวิตชิ่ง นะฮะสำหรับลูกค้าที่ได้รับ สวิตชิ่ง ไปนะครับ โอเคนะมาดูกันนะครับ สวิตชิ่ง เป็นตัวลักษณะแบบนี้นะฮะเราเสียบปลั๊กสามทางนะครับเรียกว่าปลั๊กปลั๊กตัวนี้จะเป็นปลั๊กสามขานะครับเสียบให้แน่นให้สุดนะฮะ นี่ฮะสายระยาวมาอย่างนี้ฮะ อ่าจะเป็นสามขาแบบนี้นะครับโอเคสิ่งแรกให้รับไปโอเคนะครับ นี่นะฮะคีบขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วก็คีบขั้วลบฮะบวกหรือลบก่อนก็ได้นะครับไฟจะขึ้น สิบสามจุดสอง พัดลมทำงานได้ยินเสียงนะครับเป็นการบ่งบอกไฟในแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีอยู่ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับแต่พอเราเสียบไฟบ้านปุ๊บ นะครับดูนะฮะพอเสียบไฟบ้าน ขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสามจุดเก้า นะฮะ ขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะบางตัวสวิตชิ่งบางตัวนะฮะ ขึ้น สิบสี่จุดศูนย์ สิบสี่จุดสอง สิบสี่จุดห้า นะครับ แล้วแต่ปรับตั้งไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเลิกเล่นแล้วเราถอดปลั๊กออกครับ อ่าเราจะเห็นว่าตอนนี้อย่าเพิ่งฮะ เห็นพัดลมไหมฮะพัดลมเริ่ม เริ่มเบาลงนะฮะแล้วก็ไฟจะเหลือ สิบสามจุดสอง เนี่ยนี่คือไฟในแบตเตอรี่นะฮะไม่ใช่ไฟ ในตัวสวิตชิ่งแล้วนะครับแล้วก็ถอดนะครับอ่า ขั้วบวกลบออกได้เลยครับโอเคตามนี้ฮะ